สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราก็จะได้รีวิว deck ที่เรียกว่า meta ที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะกับ deck Swordsoul เรานั่นเองเนาะซึ่งที่แรกผมนึกว่าแบบมันจะเป็นแบบ UR อะไรเงี้ย UR SR งี้นี่คือ normal rare โอ้โห ถูกนะสำหรับ deck นี้นะซึ่งในนี้เป็นธีมต่อจาก Despia ของเราเนาะซึ่งต่อจาก Despia เลยเป็นธีมแนว Synchro นั่นเองแล้วก็เรียกว่าแหวกแนวเหมือนกันนะก็เป็น Synchro ต่อจาก Despia เนาะซึ่งธีมนี้เล่นกับ Tuner ที่เป็นโทเค็นเนาะซึ่งจะธีมใบนี้ก็จะเสกโทเค็นออกมาที่เป็น4ดาว Tuner เนาะแล้วก็ทำการ Synchro ได้แบบง่ายๆเลยอย่างเช่นใบนี้นี่ ใบนี้คือใบที่สุดยอดมากนะซึ่งใบนี้บอกว่าเมื่อลงมาปกติแบบพิเศษเนาะเราสามารถโชว์ Swordsoul หรือการ์ดเผ่า Worm monster จากในมือเพื่อ special token Swordsoul นะที่เป็น Tuner ธาตุน้ำเวล4ดาวนะ แล้วพอ4บวก4เป็น8ก็จะสามารถเรียก Synchro เป็น8ดาวตัวนี้ได้นั่นเองเนาะซึ่งใบเดียวเรียกว่าตั้งบอร์ดได้ง่ายมากเนาะ พอ Synchro ปุ๊บก็จะเรียกตัวนี้มาตัวนี้บอกว่าเมื่อลงมาสามารถนำการ์ด Swordsoul จาก deck ขึ้นมือได้หรือว่าจะนำการ์ด Swordsoul จาก deck รีมูฟออกไปได้นั่นเองเนาะ แถมใบนี้บอกว่าเราสามารถรีมูฟ Swordsoul จากในมือ หรือในสุสานเพื่อ target effect monster 1ใบ negate จนจบ turn ซึ่งเป็นใบ negate นั่นเองเนาะซึ่งถือว่าดีไหมดีมากเนาะเพราะว่า วันนี้เรามาตั้งบอร์ดคือเราไม่ได้เสียอะไรในมือแค่ลงมาก็ได้ตัวนี้8ดาว negate ฟรีแล้ว1ตัวนะซึ่ง ถือว่าตั้งบอร์ดใช้ได้เลยทีเดียวนะซึ่ง มันจะมีอีกตัวนี้ที่เป็น10ดาวเนาะซึ่งเรียกโดยการใช้6ดาวตัวนี้ใบนี้บอกว่าทิ้ง1 special ตัวนี้ออกมาเนาะแล้วก็เสก พร้อมกับโทเค็น4ดาว ก็6บวก4เป็น10ก็เรียกไอตัวนี้ได้เนาะซึ่งตัวนี้มาจาก combo กับ8ดาวเลย ซึ่งตัวนี้บอกว่าเมื่อ มันจะบวก100 defense 100ตามรีมูฟ ที่การที่อยู่รีมูฟเนาะทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาสมมติรีมูฟไป2ใบก็บวก200เนาะแล้วก็ อีกฝั่งพลังโจมตีลดลง100ตามที่ถูกรีมูฟแล้วก็เราเพิ่ม200อีกฝั่งลด200ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อมีการ์ด ไม่ดีต้องบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์เราสามารถรีมูฟการ์ดนี้ออกจากสุสานได้แล้วก็กันตายได้นี่เนาะแล้วก็เราสามารถรีมูฟ เมื่อมีการรีมูฟนะคือมัน combo เมื่อการ์ดนี้เห็นการรีมูฟเนาะก็จะ สามารถนำการ์ด1ใบบนสนามของฝั่งตรงข้ามการสุสานออกนอกเกมได้เนาะซึ่งมันจะ combo กับใบนี้ที่สามารถรีมูฟ1 negate เนาะพอ negate ปุ๊บใบนี้ก็จะรีมูฟ2ใบทันทีเนาะซึ่ง เก่งวาซ่ามากเนาะแล้วก็ เราใส่เล่นคู่กับ อีลิส อีลิสที่บอกว่าเมื่อมีเห็นมีการ negate ก็จะ special ลงมาได้เนาะแล้วก็เมื่อเห็น monster เชิญพิเศษลงมาก็จะทำเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้เนาะค่าอัญเชิญจากมือ special monster จากมือเราหนึ่งตัวนะแล้วก็ค่าอีกฝั่ง special จาก deck จั่วสองแล้วก็ ถ้าอีกฝั่ง special จาก extra deck ก็สามารถทำลายมอนที่อัญเชิญจาก extra deck ได้นี่เองเนาะซึ่งแจ๋วว้าวมาก คือตลาดมีแค่นี้เลยนะคือตั้งบอล2ตัวนะส่วนที่เหลือเป็น synchro สามัญและ synchro สามัญอย่างใบนี้8ใบนี้คือ เอาไว้ negate ไว้กับดักเพราะว่ามาบอกว่าขอแค่มีธาตุน้ำ monster ในสุสานก็จะเป็นตัวนี้นะตัวนี้เป็นธาตุน้ำก็จะ negate ได้เนาะไอเปิด5เนี่ยไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเราไม่มี deck หินนะ แล้วก็ อย่างชิ่งใบนี้บอกว่า8ดาวเนาะ ลงมาก็ดีดตามจำนวนธาตุต่างกันพาวเวิร์มที่ใช้เป็น synchro แล้วก็เป็น ก็ส่วนใหญ่ก็จะดีดขึ้นมือเฮ้ยดีดกับ deck 2ใบอ่ะเก่งมากนะสมัยนี้นะคือดีด2ใบแบบดื้อๆเนาะแล้วก็10ดาวก็จะเป็น รูบี้โรเนาะที่เอามารีมูฟการ์ดทั้งหมดในสุสานเนาะซึ่งการในสุสานสมัยนี้มันเก่งเนาะก็ใส่ติดไว้ไม่เสียหายเนาะ แล้วก็หลายคนอาจจะงงทำไมใส่อัลบัสมาด้วยนะเพราะว่ามัน combo กับใบนี้นะ skill อันนี้บอกว่าเมื่อเริ่มเกมก็สามารถนำวิลเจตไอเบสดากอนจาก extra deck 3ใบยัดเข้าไปเลยซึ่งวันนี้เก่งมากนะคือรอมันมาถ้ามันมาคือ deck อัลบัสเบนเดตจะกำเนิดขึ้นมาเนาะ ก็อธิบาย skill หน่อยนะแล้วก็เราไม่สามารถ normal special ได้นอกจาก extra deck ที่ติดชื่ออัลบัสหรือซอโซก็จะล็อก การ์ดที่มีเดเทคอัลบัสแล้วก็ซอโซเนาะแล้วก็ เมื่ออีกฝั่งมีการ์ดในสนามหรือในสุสานนะเราสามารถ normal monster เพิ่มได้อีกหนึ่งรอบในช่วง main phase นะก็คือเราสามารถ normal ได้2รอบเนาะ แล้วก็เราสามารถโชว์อีลิเซียเฮ้ยอีลิเซียหรือว่าอีลิสเพื่อนำเอลิเซียหรือซอโซ ขึ้นมือได้เนาะ ก็คือหมายความว่าเราสามารถโชว์ใบนี้ โอ้ยคิดได้แป๊บนึงนะนี่เราถ้าโชว์ใบนี้หรือว่าโชว์อีลิสเนาะ เพื่อนำ monster ซอโซขึ้นมือได้เนาะซึ่งอีลิสเนี่ยมันจะเป็นตัว key หลักในการเรียกอัลบัสเนาะซึ่งบอกว่า เราสามารถเสวยการใบนี้เป็น free effect เพื่อเชิญอัลบัสจาก deck ได้แล้วก็เอามารวบตอนเธออีกฝั่งได้เนาะแล้วก็ ไม่ฝั่งมอนมากกว่าแล้วก็ special ใบนี้แบบดื้อๆเลยเนาะ แล้วก็ผมอธิบายในส่วนของมิราเจตใบนี้ก่อนนะซึ่งใบนี้บอกว่าใช้อัลบัส1ตัวกับมอนฟิวชั่นซีโคเอ็กซีหรือลิงเนาะก็สามารถรวบมอนฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองเนาะแล้วก็ turn หนึ่งครั้ง free effect เราสามารถส่ง monster fusion จาก extra deck ลงสุสานเนาะที่มีเทคอัลบัสในชื่อ เนาะที่เป็นวัตถุดิบที่มีอัลบัสในชื่อเนาะเราสามารถรีมูฟ monster 1ใบ เนาะแล้วก็เมื่อการนี้ถูกทำลาย หรือว่าถูกออกจากสนามจากเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้ามเนาะเราสามารถทำลาย monster ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามได้จนจบ turn เก่งมากนะสำหรับใบนี้นะก็เนี่ยใบนี้1ตัวนะก็สามารถรวบมอน 2,500 หรือมากกว่าได้นะที่จริง มันมีอีกตัวหนึ่งอะไรที่เป็นตัวสีแดงแล้วแต่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามันบอกว่าใช้ธาตุแสงแล้วซึ่ง meta นี้มันธาตุมืดเยอะเดสเปียชาดออะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยมีธาตุแสงอะไรแล้วก็เลยไม่ใส่ใบนี้ก็เลยใส่เป็น ใบนี้แทนเนาะประมาณนี้ส่วน การ์ดเวทสามัญก็เป็น Book of Eclipse 2ใบ Infinite Imper ต้องใส่นะคือเยอะมากเนาะ สมัยนี้มอนเก่งๆเยอะ แล้วก็ใบอันนี้ใบหาซอโซอันนี้เฉยๆคือ ใช้ปุ๊บหาซอโซหนึ่งใบขึ้นมือแบบดื้อๆส่วนใบนี้เป็นกับดักเนาะใส่ใบเดียวเพราะว่ามันสังเวยมอน เอาเวิร์มเราหนึ่งตัวเนาะเพื่อทำลายการ์ดอีกฝั่งใน2ใบเนาะประมาณนี้ก็เอาไว้แบบเราสังเวยหนึ่งแล้วก็บึ้งมีฝั่ง2ใบเป็นกรณีฉุกเฉินเอาง่ายๆเนาะ ประมาณนี้ โอเคก็ เราลืมพูดไปนี้อันนี้คือผมใช้ตอนที่ฟันโจมตีมาก็สเปรย์ไปที่จับมือได้เอาเหมือนกัน negate การโจมตีได้หนึ่งรอบประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย โอเค ก็ไปดู gameplay กันดีกว่าน้องก็ เอาจริง meta นี้ก็ซอโซก็เยอะนะ เพราะว่ามัน deck ราคาถูกเนาะใครๆก็เล่นได้เนาะ ก็ดี เพราะว่ามันมือใหม่มันสามารถตั้ง deck สุดเก่งได้เนาะแต่ข้อเสียคือมันเป็นระดับ rare กับ normal เนาะทำให้มันโดน limit สูงมากมีเวลาโดน limit สูงมากนะ ก็ตอนนี้เจอ BlueEye เนาะ
これが
นี่ผมไปดูอะไรบางอย่างก่อนที่จะ duel นะ
僕の方が。
นี่ skill มันยัด3ใบใช่ไหมนี่มันยัดมาแล้วนะแต่เป็นระดับ normal ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันจะปรับระดับอีกไหมแล้วก็รอดูกันต่อไปนะว่ามันจะเป็นระดับอะไรในอนาคตเนาะเพราะเป็น normal เฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะ
行くよ。僕のターン見せてあげるよ。
นี่เราก็โชว์อีเซีย search อีลิสขึ้นมือ
見せてあげるよ。
ลงแล้วมา
モンスター効果発動。
โชว์ไปหนึ่งใส่โทเค็น
さあ、手札から魔法カード発動。
แล้วก็ search หนึ่งใบ search ใบนี้ขึ้นมา synchro
いでよ、シンクロ召喚。モンスター効果発動。
ใบนี้หาของ
モンスター効果発動。
ใบนี้เราใช้เป็นวัตถุดิบ synchro โจหนึ่งจัว
モンスター効果発動。
อันนี้รีมูฟไป
見せてあげるよ。
อันนี้ผมลืมอันนี้คือตาแรกผมเลยซอโซผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
モンスターを特殊召喚。
นี่สเปรย์พิเศษเสโทเค็น
さあ、モンスターを現れろ。
synchro
モンスターをシンクロ召喚。
เป็นตัวนี้ เนี่ยดูดิ
モンスター効果発動。僕はターンを終了する。
แล้วก็ใบนี้โดน synchro ก็ยิง600
俺のドロー。魔法カード発動。ドラゴン目めの戦慄。
ดูดิตั้งบอร์ดง่ายมากเลยนะ
行くぞ。モンスターを特殊召喚。
อันนี้ alternative มานะ
手札から永続モンスター効果発動。
จะยิง
くだらない。
negate
モンスター効果発動。
เห็น remove move 2
ならばモンスター効果発
แล้วก็เห็น negate โดลงมา
動。いでよ、モンスターを特殊召
มูบูอาไปเลยนะ
俺の永続魔法発動。粉砕して
ซอสเลอร์โซมา
起死回生の鍵。俺はこのカードにタイラントバー。
ไทยแลนด์เบิร์ส
くだらない。
ลงมา อีลิส
俺は
ดีกับ
このひらめきを信じる。
โอเคโดนไปนี้
速攻魔法受け継俺の
เนี่ยบูไอก็เยอะนะเมตานี้
一気に行くぞ。バトルくらえ。
ทวินมา เฮือตาย
モンスター効果
รีมูฟ
食らうがいい。
รีมูฟ
モンスターでせいぜいあがいてみせるがいい。
痛くも痒くもないね。僕のターン
ターンエンド。
だ。これより君
search ต่อ
手札から魔法カード発動。
search ขึ้นมือต่อดูดิวนมาเรื่อยนะ
見せてあげるよ。モンスター効果発動。
ลงมาแบบพิเศษ อันนี้แซก
見せてあげるよ。
ลงเอาบัสลงมา
モンスター効果発動。
เอาวัด
いでよ、
ทิ้งหนึ่ง
融合召喚。
ฟิวชั่นเป็นมิลเจต
モンスター効果発動。現れ
ทิ้งสเปรย์
ろ。見せてあげるよ。
เซโรเคน
バトル。これでこのデュエルは完結する。ダイレクト。
ก็ประมาณนี้สำหรับ เด็กซอโซ เก่งมาก very good ดู replay ไหนที่มันนี่ดีกว่าดูอันนี้แล้วกันอันนี้ผม save ไว้เยอะเพราะว่าผมชุดนี้ผมเล่นซอโซซะส่วนใหญ่นะ ก็เลย replay อาจจะเยอะหน่อยผมก็ไล่คัดมาแล้วแหละว่าจะเอา replay ไหนให้คุณผู้ชมดู เนาะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป
これより君の存在を許
これが
อันนี้ก็เจอเมเชียนใส่
いいだろう。
skill life point boost
ノアデュエル。
僕手札から魔法カード発動。
Search ก่อน
見せてあげるよ。
ตั้งบอร์ด
モンスター効果発動。
โชว์ไปหนึ่งที
現れろ。見せてあげるよ。
แล้วก็
シンクロ召喚。モンスター効果発動。
synchro ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะดู
モンスター効果発動。いでよ、
ทิ้งสเปซเซโทเค็น
モンスター見せさあ、
synchro ต่อ 10 ดาว
モンスターをシンクロ召喚。モンスター効果発動。
マジクリボーの効果。
คูริโป้
これが俺。
僕はターンを終了する。
行くぜ。俺のターン。カードを引くぜ。永続魔法発動。
เซอร์เคิลมา
マジシャンズソウルズの効果発。これが俺。黒の魔導陣の効果発動。エクシーズ召喚。
โดนรีมูฟไปแล้ว
幻想のモンスター効果発動。
ならば
ในเกต ใช้เอฟเฟกต์ในเกต
モンスター効果発動。
幻想のバトルだ。行くぜ。
僕は
モンスターに攻撃だ。
อันนี้ลงมาในเกตการโจมตีนะ
幻想の見習い魔導。俺はこれでターンエンドだ。
僕のターン。ドロー。手札から
ชุบหนึ่งตัว ชุบไปนี้มา วันนี้โชว์เสโทเค็น
負けたが
ซิงโครอ้าว ยอมแพ้พอดี โอ้ยกดผิด sorry ยิงช้าอยู่โอเค ดู replay อันนี้เป็น mirror ดูตาที่เจอกันเองบ้างดีกว่าเนาะ โอเคตานี้ก็เจอกับ ซอโซเหมือนเดิม เจอ mirror ทั้งคู่แต่เขาใส่30ใบเลยเต็มสูบ
僕
デュエル。それじゃあ行く。
แล้วเขาตั้งบอร์ดก่อนดูสภาพ
私はモンスターを出ておいで。シンクロ召喚。モンスター効果発、モンスター効果発動。
เราก็ดูเขาตั้งบอร์ดไปเนาะ
手札から魔法カード発動。
search ของด้วย
カードをセット。カードを伏せるわ。
โอเคตั้งตัวเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะตั้ง2ตัวเหมือนเรานี่แหละ
モンスター行くわよ。私はシンクロ召喚。モンスター効果発動。私はターンエンド。
僕のターンだ。ドロー。手札から
search ของก่อน search ของ search อีลิสโลมา skill โชว์ search นี่เรามา ลบปกติก่อน ก็โชว์ไปใบหนึ่งขัดไหมครับ โอเคไม่ขัด synchro เป็นตัวนี้ดี2ใบ ให้เขาล่อในเกตนะอันนี้คือล่อในเกตเขาเนาะ ในเกต โอเคดีด เห็นมีบอร์ดในเกตโดลมา โดลมา โมไปนี้โอเค ต่อไปพิเศษ แซกทิ้งเชิญเอาบัส เอาบัสรวบ เป็นมิลเลเจ็ด ทิ้งหนึ่งลงมาแล้วก็ synchro เป็นตัวนี้ แล้วก็ move หนึ่ง แล้วก็ไล่ move
出ておいで。モンスターを特殊召喚。
がい愚か。この僕に盾つくなど
อันนี้คือการล่อ negate เขาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยทำอะไรสักอย่าง ซึ่งอย่างชิงล่อได้ดีมากเนาะเพราะว่ามันดีกับ deck อะคือถ้าไม่ negate มันก็ปิวไปทั้งบอร์ดแล้วเนาะ โอเคแล้วก็เกมสุดท้ายของเราเนาะก็เจอกับ deck ที่เรียกว่า meta เนาะ meta ตอนช่วง KC เนาะ
これが天地創造のデュエル。
行くぜ。
ครับ
いいだろう。
ノア、デュエル。
เจอคิเมล่าพูดลืมชื่อไป
行くよ。僕手札から
ตั้งบอร์ดเหมือนเดิม
魔法カード発動。
เสิร์ฟขึ้นมือ
見せてあげるよ。僕
เสิร์ฟอีลิสขึ้นมา
現れろ。モンスターを召喚。
ลง
モンスター効果発動。
มาโชว์อีลิส
現れ
แปะโทเค็น
ろ。
ซิงโคร
さあ、シンクロ召喚。モンスター効果、モンスター効果発動。
จั่วแล้วก็เสิร์ฟอันนี้ขึ้นมา
モンスター効果発動。
อันนี้ทิ้งอีลิสไปเลยแล้วก็โดนลงมา
いでよ。モンスター、いでよ、いでよ。シンクロ召喚。モンスター効果発動。カードをセット、カードを伏せる。
หมอบ 1หมอบ 2 โอเคแค่แหละ
さあ、本気を出さないとすぐに勝負はついてしまう よ。
เรามี Book of Money 2ใบ
ターンエンド。
น่า save ได้อยู่นะ อันนี้มาแล้ว
よし、モンスターを攻撃
くだらない。
Negate
モンスター効果発動。
แต่เขา chain หนีนะ เรียกเป็นนี่ที่จริงอ่ะเราควร negate เป็น performance เนาะแต่ถึง negate ไปเป็นนี้มันก็ ไอ้นี่รีมูฟตัวเองแล้วก็ negate ได้ negate ประมาณนี้ผมก็เลยชิงรีมูฟไปก่อน เพื่อให้เทคใบนี้เกิดเนาะเพราะว่ามันไม่เห็นรีมูฟ
僕は
ก็จะรีมูฟ2 ใบ
モンスター効果発動。
ก็รีมูฟ2ใบนี้ลงไปเนาะรีมูฟไอตัว negate กับไอตัวบอร์ดเขา
手札から速攻、ここだ。融合召喚。
ฟิวชั่นเป็น คิเมล่า
モンスター効果発動。モンスター効果発動。
เขาจะชุบไอตัวอิลูชันเนาะ
くだらない。
เอามีดีดีโคมูฟไปเลย
モンスター効果発動。
มูฟไปเลยเรียบร้อย เขาก็จะชุบไม่ได้นั่นเองเนาะ
速攻魔法発動。
คิเมล่าฟิวชั่นขึ้นมือแล้ว
モンスター効果発動。
ทิ้งเสิร์ช
手札から速攻魔法。よし、モンスターを融合召喚。
เขาเห็นว่าเราหมกกอกแล้วเขาเลย
モンスター効果発動。
เล่นฟิวชั่นชิลเลยนะตอนนี้
手札から速攻頼むぞ。
เนี่ยเขาเห็นหมกกอกเขาเรียกตัวใหญ่มาเนาะ
モンスターを融合召喚。モンスター効果発ここだ。バトル。さあ行くぜ。
Battle
くだらない。
มอบหมด
モンスターで攻撃だ。
リバースカードだ。
มอบมอบมอบ
速攻魔法発動。
俺はこれでターンエンドだ。
ก็ save ได้
行くよ。
turn หนึ่งนะ
僕のターン。ドロー。
ตั้งมา
そこだ。モンスター効果、ここだ。
เห็นรีมูฟ
モンスター効果発動。
モンスターを特殊、今だ。
เห็นรีมูฟนะก็รีมูฟ2 ใบนะ
モンスター効果発動。
มูฟตัวนี้กับตัวคิเมล่าฟิวชั่นอีกตัวหนึ่ง
手札から魔法カード発動。
เซิร์ชอีส
さあバトルだ。
ตีบาฟอร์เมต
愚か。僕はターンを終了する。
ผ่าน เพราะตัวนี้มันไม่ถูกลายจับ
俺のターンだ。
battle เนาะก็เลยไม่ตี
カードを引くぜ。頼むぞ。モンスターを攻撃。モンスター効果発動。
僕は
Negate
モンスター効果発動。
手札から
โอเคโดน Droplet
速攻魔法発動。
Droplet 2ตัว
甘い甘い。モンスター効果発動。
Negate โดน negate ไป
手札から速攻魔法発動。頼むぞ。
ฟิวชั่นต่อนะ
モンスターを融合召喚。モンスター効果発動。モンスター効果発動。モンスター効果発動。
เป็นตัวนี้
甘い甘い。
เทอีลิทนะ เห็นเอซเด็กโดดมาก็ดีด
モンスター効果発動。
กลับไปเลย
よし、
เลยทำลายไปเลยนะ
モンスターを特殊召喚。
เขาเริ่มหมดก๊อกแล้ว
モンスター効果発動。よし、速攻魔法発動。頼むぞ。
เป็นฟินิก
モンスターをリンク召喚。モンスター効果発動。
จะทิ้งทำลายแต่เราเปิดใช้ก่อน
僕はリバースカードだ。
save
速攻魔法発動。
手札から速攻。よし、融合召喚。
เป็นแบบนี้ลงมา
バトル行くぜ。
และตีตัวนี้ทำไม
モンスター
โอเค โดน negate โดนเน้นๆเลย
効果発動。俺は最後まで
แต่วันนี้บอกว่า
絶望の
このデッキを
เมื่อเกิด
カウントドロー。
信じるぜ。
damage ก็จะ
ターンエンド。
เลือกอันนี้ได้ทำลายได้เนาะ
今だ。
ผมก็เลยรีมูฟ 1การทำลายได้
モンスター効果発動。頼むぞ。
モンスター効果発動。
モンスターを特殊召待っていたぜ。
เห็นการรีมูฟ โอเค โดน negate
モンスター効果発動。
バトル。
ตีไปนี้
愚か。モンスター効果発動。
Negate
今だ。モンスター効果発動。
เขาก็ negate เราต่อ
それは読んでいたぜ。モンスター効果発動。
แล้วไง นี่เรียบร้อย
僕のコンピューターの
เพราะว่าบอกว่ามันจัดไอ้นี่เนาะ เมื่อ start damage เสร็จจะจัดทำลายเนาะ มันไม่ได้บอกเมื่อการบิน battle มันจะคุมนะ ก็เลยได้ทำลายแทน และทอนหนึ่งทำลาย การทำลายได้รอบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ ก็ deck โดยรวมก็เป็น deck ที่เรียกว่า เล่นได้ ไม่ใช่เล่นได้นะ โอ้ อันนี้ deck ฟาร์มผมนี่หว่า ผิด sorry ต้องไปตัวนี้นี่ซอโซ
カイバコーポレーションの総帥は
ผมก็ว่าอยู่ทำไมเปิดมาเป็นโฮปอะ
この僕だ。
ก็หลักๆก็หาได้จากกล่องใหม่เนาะไอ้กล่องของ Ultimate Chaos เนาะซึ่ง Swordsoul อยู่นะหมดเลยเนาะเป็นธีมใหม่เนาะ ที่หลักๆที่ต้องหาก็เป็นพวกอัลบัสเนาะแล้วก็การ์ดสามัญเนาะอย่างดีๆโค สามัญก็อยู่ในกล่อง Shining Home เนาะแล้วก็อัลบัส อันนี้อยู่ในกล่องของ Majestic Magic เนาะซึ่งมันอยู่กล่องเดียวกับ Dogmatika เนาะก็อนาคตใครที่จะเล่น Branded ก็ต้องเก็บ3นะครับใบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของใบนี้อนาคตก็น่าจะต้องเก็บ2ใบเนาะ2ใบได้มากกว่า แล้วก็ Book of Money อยู่กล่องเดียวกับ Dogmatika เอาบัสเลยนะเปิดได้คู่เลย2ใบเนาะแล้วก็ Imperm ใบนี้อยู่กล่อง season ล่าสุดเนาะก็ใครที่ เบื่อการโดนเบื่อกับมอนเก่งๆก็ negate เอาซะนะก็ไปเปิดกันได้เนาะแล้วก็ ในส่วนเอซ่าเล็กก็อันนี้อยู่กล่องเดียวกับ ไอ้นี่ Dogmatika แล้วก็กล่องนี้ได้ถึง3ใบเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ลูดี้โรสใบนี้ อยู่กล่องเอ็กซ์ไอ้นี่เนาะกล่อง starter ของแบ็คโรสเนาะแล้วก็ ยางชิ่งใบนี้อยู่กล่อง Fantastic Arm เนาะเป็นกล่องของออสไอเพลูลัมเนาะก็อยู่กล่องนี้เนาะแล้วก็ แบ็คโรสอันนี้อยู่ ไอ้นี่กล่องครบรอบเนาะแต่อันนี้เป็น art พิเศษเนาะ art ปกติมัน ในนี่ มันก็ใช้ art ปกติได้แหละอยู่ในกล่องเดียวกับ Starter Black Rose อ่ะก็ไปเปิดได้คู่กันเลยนะแล้วก็ อานาแมนใบนี้ อยู่กล่อง Millennium Duel เนาะก็ใช้เป็นใครที่เล่น synchro ท่าน้ำก็ใส่ใบนี้เป็นสามัญได้เนาะเพราะว่าแค่เห็นมอนท่าน้ำในสื่อสารก็ negate ไปกับดักได้แล้วนะ แล้วก็ใส่นกมายิงบอร์ดเขาเนาะก็อยู่ Future Circuit ประมาณนี้เนาะโอเคก็ โดยรวม deck นี้ก็ เก่ง แต่มันยังไม่จ๋ารู้สึกเหมือนมันกักอะไรสักอย่างเนาะเพราะว่า meta นี้ skill แบกซะส่วนใหญ่ เห็น deck skill แล้วแบบโอ้ก็แบบให้เขาไปเถอะนะก็ ประมาณนี้นะสำหรับ deck ซอโซเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ช่องเธอเองกันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า